แพทณปภาถูกไฮโซหนุ่มเสนอค่าตัวหกหลักให้เป็นบ้านน้อย เป็นนักแสดงสาวที่โดนจับตาเรื่องความรักอยู่ตลอดเวลาจริงๆค่ะสำหรับสาวแพทณปภา โดยล่าสุดสาวแพทนั้นก็ได้เปิดใจเล่าเรื่องที่ไม่มีใครรู้มาก่อน ว่าเธอนั้นถูกหนุ่มติดต่อมาให้เป็นบ้านน้อย โดยเจ้าตัวเล่าไปก็ขำไปว่าวันดีคืนดี มีคนมาจ้างให้เป็นบ้านน้อย ซึ่งบอกว่าเขาไม่ได้เชิงเสนอหรอกค่ะ แต่เขาเหมือนอยากรู้จัก อยากไปกินข้าว เราก็บอกว่ารู้จักได้ แต่ก็ถามเขาไปตรงๆว่า ขอโทษนะ มีครอบครัวหรือยัง เขาก็บอกว่ามีลูกสอง แล้วก็ถามอีก เขาก็บอกว่ามีภรรยา เราก็อ๋ออ๋อแยกย้ายกันไปเติบโตดีกว่าค่ะ ที่เขาชวนไปกินข้าว เขาคงลองถามก่อน เพราะแพทว่าเขาอาจจะเคยเจอที่มันสำเร็จ แต่เราไม่ใช่สไตล์นั้น เพราะเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่ามีหลากหลาย รู้ว่าอยู่ในสถานะไหนก็อยู่ได้ แต่เราไม่ใช่ เราไม่ได้ต้องการคนเลี้ยง เราต้องการแค่เพื่อน support เราโตด้วยตัวเอง เงินเรามี ไม่ต้องให้ใครมาเลี้ยง ถ้าจะเข้ามา แพทต้องการคนเลี้ยง ไม่ใช่แล้ว เราไม่ได้อยากเป็นรอง แต่ถ้าเขาเป็นพ่อม่ายแพทไม่ติด แต่เขามีภรรยาติดไม่ได้ เพราะเรากลัวมาก เพราะแพทมีลูก หรือมีคนมาถ่ายรูปเรา ลูกจะต้องเสียใจมากแน่ๆเลย ขนาดเราเปิดตัวแฟน แล้วกลายเป็นมือที่สาม เรายังเลิกเลย เรากลัวว่าลูกจะมารับรู้เรื่องนี้ แล้วลูกเราไปโรงเรียนเป็นที่รู้จัก อยากให้เกียรติลูกและตัวเราอยู่ในจุดที่อยากสบายใจ และมันก็ผิดศีลธรรมด้วย